ณช่วงนี้ เวทีของลิเกลงใหญ่ขอมอบ พระเอกหนุ่มเทพบัญชาหอมหวนสองลูกหลานของชาวบ้านแพรกสัมพเนียง รับบทบาทเป็นพ่อขุนผาเมือง เมื่อพบกับหนุ่มเทพบัญชาแล้วให้การสนับสนุนเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพบกับนางเอกสาวคนรุ่นใหม่นะครับน้องลุ่งชีวานะครับ วันนี้มาร่วมแสดงกับกลุ่มศิลปินลิเกลงใหญ่นะครับ
เดี๋ยวต้องตัดเงินเดือนนางสนมลืมใส่กำลังกำไรขา
คืนนี้ ผมเทพบัญชา ได้มา พบหน้า พี่น้อง เมื่อเดือนสิบเอ็ด น้ำนอง เมื่อเดือนสิบสองน้ำทรง ประเพณี จงเปรียง อยู่คู่เคียงประจำชาติ สุโขทัย นางนพมาศ ประวัติศาสตร์บอกบง ประเพณีของไทย มีมาหลายร้อยปี สุโขทัย ธานี จัด ทุกปีสูงส่ง ลอยกระทง น้ำใส จงทำใจ ให้บริสุทธิ์ จงทำใจ ให้ถึงจุด นึกถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ แล้วเอา ความทุกข์ มาปล่อย ไปพร้อมกับลอย กระทง
เอาเฮ้ย นี่ออกมาแค่เอากำไลขามาใส่แล้วกลับเข้าไปเลยเหรอ ขุนผาเมืองอยู่เมืองสุโขทัยจัดงานประเพณีลอยกระทงยิ่งใหญ่วันนี้นะครับวัดของเรามีกระทงขาย ลอยที่วัดบ้านเรานะครับเดี๋ยวลิเกเลิกแล้วไปลอยพร้อมกันกับผม ผมก็ยังไม่ได้ลอยเลย ขอทุกท่านนะครับที่ มีปัญหาชีวิตนะครับมีความทุกข์ ลอยกระทงวันนี้แล้วก็ขอให้ให้ท่านหมดทุกข์หมดโศกนะครับพรุ่งนี้ก็ มีโชคชัยนะครับ ถูกหวยกันไปรางวัลที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Two, two, check one.
ขอรับความขอบคุณจากหนุ่มเทพบัญชาเดี๋ยวพบกับนัทชัยอนันต์นะครับ
ขอบคุณครับ
พระเอกผู้น่ารักและสองดาวตลก
ขอบคุณอาจารย์พยงนะครับมาซอยเรวดีขอบคุณคุณวันทานะครับจากซอยเพชรเกียรติพระรามห้า
ม่อนไมตรีและก็คุณธนัทสวนศรีครับ
ขอบคุณอาจารย์นวลนะครับมาจากวงเวียนพระรามห้าพร้อมกระทงหนึ่งใบ คืนนี้นะครับเราจะเอาความทุกข์ ความจน ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลอยกระทง ลงไป ขอบคุณครับคุณน้องเคเอ็นมาจากบางบัวทองนะครับ
ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านให้ความเมตตาต่อหนุ่มเทพบัญชาฮอร์โมนสองบุตรชายของคุณพ่อสวงหลานของปู่หอมหวนนะครับ
นี่ยังมาไม่หมดนะครับคนดู กำลังเดินทางมาอีกหนึ่งคนครับคือคุณน้องเดียวพระรามสอง นี่คุณน้องเคเอ็นก็หายหน้าหายตาไปหลายไปขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีนะ อืม คืนนี้นะครับ ช่วยซื้อกระทงที่ ที่วัดโบสถ์นะครับเดี๋ยวไปลอยกระทงด้วยกัน
แก้ว ไอ้ขวด ดูให้เรียบร้อยอย่าง ให้เขารออยู่ตรงนี้ก่อน
ถึงสุโขทัย จะตกเป็นเมืองขึ้นของชาวนครธม
เชิญเชิญ
แต่สักวันหนึ่ง สุโขทัยต้องไม่ใช่ทาสอย่างแน่นอน
ขอเดชะฝ่าพระบาท
ไอ้แก้ว
พุทธเจ้าค่ะ
ชาวนครธมต้องมายืนรอ
กูให้มึงยืนเฝ้า ณ บานประตู เป็นที่แหล่งสำคัญ
พุทธเจ้าค่ะ
ให้คอยดูแล เหตุไฉนมึงจึงละหน้าที่มาวะ
บัดนี้ เจ้าแผ่นดินถิ่นขแม ขอขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ฮะ เจ้าเมืองแห่งเมืองขแมรของพี่เฝ้า
พระเจ้าค่ะ
อยู่ที่ไหน
กระหม่อมฉันมากราบทูล เพื่อขอราชานุญาต
เดี๋ยวข้าไปต้อนรับเอง
ข้าพเจ้าอยู่นี่พระน้องท่าน
ข้าพเจ้าขุนผาเมือง ต้องขออภัยด้วย ท่านมาไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า การต้อนรับจึงขาดตกบกพร่องอย่างมาก
ไม่เป็นไรเลย
โปรดอภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด
พระน้องท่าน ด้วยข้าพเจ้ามีธุระจำเป็น จึงได้รีบร้อน ขออนุญาตท่านอนุญาตไหม
เชิญ บังเอิญข้าได้สุโขทัยตอนนี้ได้จัดงานพิธีจองเปรียงก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ดูแล
ข้าพเจ้าจะไปร่วมรอยกับท่านคงไม่ได้ ด้วยมีนายทหารคนหนึ่ง ไอ้นายทวารบานประตู พระน้องท่านพูดกันอย่างตรงๆในฐานะที่พี่เป็นคนโต ข้าพเจ้า นำบุตรีศรีขอนมหาเทวี มาถวาย เพื่อให้รับใช้ ผู้นำแห่งสุโขทัยณองค์ทศองสุวรรณ พันโททัพรัฐปัตย์ร้อยเอกเบิร์ดถูกปลดอาวุธหมด เพราะคนคนหนึ่งมันกล้า
ดีเลย ใคร มันผู้นั้นไม่ให้เกียรติท่าน
ก็คือไอ้แก้วคนของท่านยังไงล่ะ
ไอ้แก้ว
มันชักดาบถือดาบเหมือนเจ้าชีวิตข้าท่านเห็นหรือไม่
ไอ้แก้ว เปรียบเสมือนลูกบุญธรรมของข้าพเจ้า มันคงไม่ไม่รู้จักท่าน ถ้าหากว่ามันได้กระทำการล่วงเกินท่านแม้แต่น้อย ข้าพเจ้า ขออภัยโทษอย่าได้ถือสามันเลย
ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง พระแสงขันชัยศรี ให้ไอ้เหี้ยนะไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้
อ่านกูว่าแล้วข้าวกูกูจะได้ แก้วคนเดียวครับขวดไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไร เราเป็นผู้ใหญ่ไปเอาความกับเด็ก มันจะเสียผู้ใหญ่
อืม ด่าซะอย่างนั้น
ข้าพเจ้า จะนำมาเข้าเฝ้า เขาไม่ยอม ก็ต้องทำตาม ได้นำเอาบุตรสาวที่ชื่อว่าศรีขอนมหาเทวี เป็นสตรีงามที่สุดของแผ่นดินนครธม ท่านจะมองว่าสมพระเกียรติหรือไม่ก็แล้วแต่ท่าน วันนี้ข้าพเจ้า ได้ระบายแล้ว ได้ฟ้องท่านแล้ว ว่าจะขออยู่ร่วมงานแต่อยู่ในพรรคพวกของข้าพเจ้าท่านอนุญาตในพระน้องท่าน
วันนี้เป็นวันดีของสุโขทัย ก็อยากให้ท่านเนี่ยอยู่ชมเมืองของสุโขทัยความงดงาม ข้าพเจ้าจะดูแลท่านไปอย่างดีจะอยู่นานสักเท่าใดก็ได้
ขอบน้ำพระทัย พ่อเมืองสุโขทัย มันยังหล่ออยู่เลย ลูกกูคงไม่รังเกียจนะ
หล่อ ยังหล่อเหมือนเด็ก เดี๋ยวนี้แต่งหน้าเหมือนเด็กเลยพระเจ้าค่ะ
มองใกล้ๆยิ่งหล่อใหญ่
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นเด็กบ้านแพรกใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถือกำเนิดเกิดจากที่นี่
เกิดจากที่นี่
อืมหน้าตาดี
ถ้าผมใช้เป็นผู้หญิงเนี่ยอยากจะขอเป็นเมีย
ว่างๆ ไปเยือนนครธมมันเลย จะต้อนรับจัดเต็ม แบบหนุ่มกรรชัย
อืม
ไอ้นายทวารบานประตู เอธงชัย อืม ถ้าชื่อหมูเด้งแล้วก็ดังแน่เด้งเด้งเด้ง
เราเข้าตามตอก
ผมเปล่าโอ้ย
ออกตามประตู เราไม่ได้ เล่น รถเข้ามา เรามาถูกทางแต่ว่าเจ้าไม่ยอมให้เข้า รู้จักไหม ธรรมะคืออะไร รู้จักไหมธรรมะคืออะไร
แหมอยู่ใกล้เดี๋ยวจะเฟี้ยงด้วยกระโถนที่นี่เดี๋ยวกระโถนเฟี้ยง
โอกาสหน้าถ้ามีแล้วเจอกันบุ๋ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณแก้ว
แก้ว
เฮ้ย ไม่สำรวม
กูเพิ่งเตือนสติมึงไป มึงไม่สามารถ ระงับอารมณ์ข่มสติได้เลยหรือวะ กูเป็นผู้นำ เขาเป็นถึง ผู้นำแห่งเมืองขแม มาเยี่ยมเยือนให้กูดูแลต้อนรับ ทุกอย่างและความปลอดภัย แต่มึงเป็นทหาร คนสนิทของกู กับคว้าดาบ ใช้อำนาจ โดยปลดอาวุธเขาทั้งหมด แล้วเขาจะมีทางสู้มึงเหรอ ไหนกูขอดูสิวะ ดาบที่มึงชักเนี่ย
รีบส่งดิฉันแก้วช้า
บางครั้ง อาวุธความรุนแรง มันก็ไม่ใช่ทางออก มันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก
จริง
ดาบที่มึงชักมาเมื่อสักครู่นี้ มันคมหรือยังวะ
คมครับท่านพ่อ
มันคมพอที่จะตัดคอคนขาดหรือไม่
ขาดครับท่านพ่อ
ถ้าตัดคอคนขาด กูคืนให้มึง
พ่อ พูดยังไง พ่อ ท่าน พูดไม่แลกกันไหน พูดไม่เคลียร์ ไม่เข้าใจ
นี่ฟังคำพูด อุปมา
เล่นเล่นให้แก้วฟังหน่อยนะ
เล่นเอาน้ำตา ไหลนอง ให้ อึดอัด ขัดข้อง ภายในสมอง ก็เตือน ต้องยอมสิ้น ศักดิ์ศรี ไปอยู่ที่ สงบ ขอยอมสิ้น เป็นศพ ขอยอมจบ สิ้นชีพ
เก็บเข้าฝักเถอะ
ลาพี่น้อง ญาติมิตร ขอตายด้วยมีด
เก็บเข้าฝัก
ในมือ
ท่านเจ้า ท่านกำลังทำอะไร
มึงไม่เห็นได้ไง บัดนี้ท่านพ่อสิ้นในความรักของกูแล้ว
หาไม่ได้หรอก
ทำไมพ่อไม่ฆ่ากูด้วยมือของท่านพ่อเอง พ่อถามว่ามีนะคมไหม กูให้มึง นั่นหมายความว่าไง
ก็ ถ้ามีดไม่คมก็ท่านแก้วก็ไปรับให้คมสิเพื่อไอ้ขาวขแมมันบุกมา เราจะได้สู้มันได้ ไม่ไม่คม
หมายความว่า
อ่ะ คิดในมุมดีสิท่านแก้วจะเอาชีวิตไปแลกหรือ
แสดงพ่อ
เอาเข้าฝักเถอะ
ถามว่ามีคมไหม ให้ไปฆ่าพวกเขาเองว่าไง ใช่ไหม
บางฉันก็ไม่คิดไม่ออกหรอกพุทธเจ้าค่ะแล้วแต่ท่านแก้ว
ถ้าฉะนั้นแล้วก็ ไปทำหน้าที่ของเราดีกว่า
อ่าบุมบามอีกแล้วท่านแก้วบุมบามอีกแล้ว รอด้วยท่านแก้วรอผมด้วย